เราอยู่ที่ร้าน Fratello ครับตอนนี้ We are at Fratello อ่า coffee shop อันนี้ก็ผมสั่งเป็นอิตาเลียนโซดา and this is orange cake. มันต้องจกลงไปยังไงพี่
จบ
เอาเอาเอาใบมันออกก่อนไหม
เอ้ยอย่างนั้นเราก็
อย่างนี้เหรอ
อ่าแล้วก็กิน
กินใบเหรอ
เคี้ยวกับใบ
กินได้ เออเค้กส้ม อืมแซ่บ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  very good cake อากาศร้อนๆนี้นะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Fratello สบายบลู
เจ้าของร้านเลย
ประตูก็ยังไม่เปิดเลยพุ่ง ขอบคุณครับที่ติดตาม Thanks for watching Fratello House at Khon Kaen, opposite of uh, Caesar Massage.